สวัสดีครับ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ก็กินข้าวผู้เดียวครับ มื้อนี้กินข้าวผู้เดียว แต่ว่ากินกับโกเนาะ กินกับขี้โกเนาะ มื้อนี้ นี่ครับ กับขี้โก เพิ่นว่าบ่แม่นขี้เกียมเนาะ เป็นขี้โก มากินข้าวนำซุมื้อซุมื้อครับ กินข้าวเป็นปลา เป็นปิ้งไก่เนาะ แอดก็เอาให้ เป็นปิ้งไก่ แล้วก็นึ่งปลา แอดก็เอาให้ตลอดเนาะ คือเพิ่น เมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาเข้าฝันเนาะ ก็พอดีเป็นปู่ตาเพิ่นก็มาอาศัยอยู่นำนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากข้าว เพิ่นก็เลยมากินนำ มากินนำแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเนาะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า อยากข้าวก็เลยมาเอิ้นมากินซุมื้อเนาะครับ เอิ้นมากินซุมื้อ เอิ้นมากินซุมื้อ คันเวลาเอิ้นมันก็ออกมาแล้วเนาะ เพิ่นก็ออกมาหา เวลาเอิ้นเพิ่นก็ออกมาหาโลด ปกติเป็นขี้เกียมขี้โกคือกับแก้จั่งซี้ เห็นคนก็แล่นหนีเนาะครับ แต่เอิ้นมาแม่ มาแม่ ปู่มาแม่ คันแม่นปู่อีหลีก็มากินนำกันเนาะ คลานเข้ามา คลานเข้ามาเนาะ เอาปิ้งไก่ให้ก็กิน เป็นนึ่งปลาจั่งซี้ก็กินเนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ให้พอดี เพิ่นก็ว่าให้ เพิ่นว่า 85 วะ 85 คือสิมาดูแท้ แอดว่าเนาะ เอาโลดนาว่าซั่น เอาโลดนาว่าซั่น ก็จักสิแม่นจริงหรือบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็มาลองลุ้นนำกันเนาะ ในความฝันมันเป็นจั่งซั้นเนาะ เอาโลดนา คันเอาให้ว่าซั่น แอดก็เลยคิดว่าผีบ้าน ผีป่าเอาให้ ผีบ้านบ่เอา เพิ่นสิบ่ได้เนาะ ก็ลองๆ เบิ่ง ก็เลยคิดว่าสิเอาอยู่ งวดนี้สิมาลุ้นอยู่ดอก 85 เนาะ 8558 ซื้อกลับเนาะครับเนาะ 8558 เข้าในความฝันแอดก็ แต่ว่าก็เห็นเพิ่นมาพอดี ก็เห็นก็ก้อยๆ มา ก็เลยเอิ้นเพิ่นมาอีหลีเนาะ คือสิแม่นในความฝันอีหลีก็บ่จัก แต่มื้อนี้ก็กินข้าวผู้เดียวคือเก่าล่ะครับ แนวกินครับ กินข้าวผู้เดียวเนาะ ผมก็ลงจากนั่งร้าน ลงจากนั่งร้านได้ก็มากินข้าวนั่งลงก็พอดีเห็นหลวงปู่คือพญาเพิ่นนี่ล่ะ หลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อหลวงปู่นี่เพิ่นก็คือสิอิ่มแล้วตินั่น ไปแล้วครับ นึ่งปลาให้ก็มากินนำกันเนาะ ไปแล้ว เพิ่นก็ว่าในความฝันก็ว่ามันเป็นจริงอยู่ เพราะว่าก็เห็นอีหลีตอนกินข้าวเที่ยงมานี่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากข้าวเนาะ หลวงปู่หลวงตาเนาะ เพิ่นมาขอกินข้าวก็เลยได้เอานึ่งปลาให้ ที่แม่นคือความฝันบ่จัก เพราะว่าเห็นมาแล้วก็เลยเอิ้น เอิ้นแล้วก็ย่างมาอีกเนาะ <coughs> ย่างมาก็มากินนึ่งปลานำ เอานึ่งปลาให้ก็มากินนำมือเฮา บ่ย้าน ครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันครับ ข้าวเที่ยงครับ หลายอย่างหลายแนวเนาะ มื้อนี้กินอยู่ผู้เดียว คุยอยู่ผู้เดียวแหละ เทื่อหลวงปู่เพิ่นก็อาจสิเทียมจิโกก็บ่แน่เนาะ เทื่อเพิ่นมาเนาะ คือความฝัน เพิ่นว่าอยากข้าวเด้อ กินข้าวนำมื้ออื่นครับ กินข้าวนำมื้ออื่น มื้ออื่นกินข้าวนำอยู่ดอก แอดก็เลยว่าตอนเช้าคือตอนนั้นก็จั่งมาขอส่วนบุญนำ เศษเหรียญนำครูบาอาจารย์ตั๊วตอนเช้าซั่น แต่ว่าตอนเที่ยง เที่ยอยากก็จั่งมากินนำกันอีก เลยว่าจั่งซี้ แนวกินก็เอาไว้หลาย ตอนเที่ยงเลยว่าจั่งซี้ แต่ว่าตอนเช้าเพิ่นก็ แอดก็บ่เห็นดอกว่า แต่ว่าตอนเที่ยงก็อาจสิมาตอนเที่ยงบ่จักเนาะ เพิ่นสิมากับจิโกบ่จักเนาะ หลวงปู่หลวงตา ที่เขาเจ้าว่ามาขออยาก ขอข้าวขอนั่นเนาะ อยากข้าวอยากน้ำ ก็ได้เอานึ่งปลาให้ก็มากินนำกันอยู่นี่แหละครับ นึ่งปลาบ่หั่น ยังบ่ได้ออกหม้อกิน ลองเบิ่งเนาะ ครับ อันนี้ก็ลาบเทาครับนี่ ผู้ใดบ่เคยกินลาบเทา มีลาบเทาพร้อมเนาะครับ มีลาบเทาพร้อม มีลาบเทาใส่บักเขือคืนเนาะ ลาบเทาถ้วยบักใหญ่ ซุปบักมี่ครับ ผู้ใดอยากซุปบักมี่เด้อ ซุปบักมี่ ซุปบักมี่ครับ อันนั้นก็แกงไก่ใส่หมากฟักนี่ พี่ซุมต้มไก่ก็ต้มไก่เนาะ อันนี้ก็ทอดไข่ดาวเพิ่นว่า ทอดไข่ดาวสามหน่วย มะแลงแตงโม หลายอย่างครับ บักแตงก็มี บักโมก็มี จากบักโมเนาะ บ่อึดกินครับ นึ่งปลาก็มี นึ่งปลาใส่กะหล่ำ เพิ่นว่ากะหล่ำ ซุปหยดไม้มื้อนี้ครับ ผู้ใดอยากซุปหยดไม้เนาะ ซุปหยดไม้ก็มี มากินนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดทันได้กินข้าวเที่ยงก็มากินนำกัน อยู่นี่ละวัดป่านาดูน อยู่วัดป่านาดูน คือแอดก็ฝันเกี่ยวหลวงปู่หลวงตาเมื่อคืนนี่ เพิ่นก็เลยว่าอยากมากินข้าวนำ มื้ออื่นไปกินข้าวนำว่าซั่น ก็เลยคุยกันเรื่องเลขเรื่องตัวโชคลาภนี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นให้ 8558 ก็ได้เขียนไว้ ลูกเขียนไว้แต่เดิกๆ เนาะ ก็ลองๆ เบิ่งเด้อครับเด้อ ลองๆ เบิ่ง บาดเทื่อเป็นจั่งบุญเนาะ บาดเทื่อเพิ่นมาให้แอด มาให้โชคให้ลาภ 8558 งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี่ล่ะ อันนี้ก็ผัดเนื้อเนาะครับ ผัดตะเภาเพิ่นว่า ผัดเนื้อหมูครับ ผัดเนื้อหมู ครับ ช่วงนี้ก็ปั้นปู่ปางเปิดโลกเนาะครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอยู่เทิงถ้ำจำลองเนาะ ครับ บักแตงบักโม่กระเบิดครับ ก็พอดีตอนเที่ยงก็เลยลงมากินข้าว ก็พอดีเห็นฮิโกะย่างแขกๆ มา ก็เลยลองมาเอิ้น เอิ้นลองเบิ่งเนาะ มาแม่นหลวงปู่อีหลี มากินข้าวนำกันเด้อ แอดก็เว้าอยู่ พอดีก็เห็นคลานมาเนาะ เอานึ่งปลาให้กินก็แม่นอีหลี แอดก็เลยฟ้าวตั้งโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมนี่ล่ะ ในคลิปของแอดนี่ล่ะเนาะ สังวาลงานปั้นนี่เนาะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็จั่งมาลุ้นนำกันเนาะ ขอให้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ แอดบอกไปเว้าไปก็บ่เทื่อเป็นความจริงหรือจั่งใดก็ขอให้พิจารณาเบิ่งเนาะ ขอให้วิจารณญาณในการรับชม คือแอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง เทื่อนั้นก็อยากมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันก็มาเนาะ มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็กินข้าวอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เว้าอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ คือเพิ่นกินนึ่งปลาแล้วแล้วเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ ได้กินนำแล้วเพิ่นก็ไป ปกติเป็นสัตว์ต่างๆ คนแด่มือใส่สิแล่นเนาะครับ บ่ได้มาใกล้จั่งซี้ ปกติแล้วสิบ่มาหาเฮา เห็นแล้วก็ฟ้าวแล่นหนีเลย แต่นี่เฮาเอิ้นว่ามาแม่ คันแม่นว่าซั่น ปู่ตาอีหลี คันเทื่ออยาก บัดเทื่อแม่นผู้เข้าฝันความฝันอีหลีก็มาเด้อซั่น เห็นแต่ย่างมาจากในใต้ทางพุ้นล่ะ ย่างตรงมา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  แอดก็เลยฟ้าวเอาปลาให้ก็กินอีหลีอยู่เคียมมือ แอดก็เลยฟ้าวถ่ายเนาะ ฟ้าวถ่ายท่านผู้ชมได้เบิ่ง เทื่อเว้าไปแล้วบางทีว่าบ่เชื่อเนาะ ก็เห็นเป็นตัวจริงอยู่ เพิ่นก็ย่างไปแล้วล่ะ ลงไปทางพุ้นล่ะ ครับ ขอให้มาลุ้นนำกันเนาะ หวยรัฐบาล คือเพิ่นว่า 8558 เนาะ ก็ลองๆ เบิ่ง บางเทื่อบางทีมีโชคมีลาภ ครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ หลายอย่างหลายแนวอยู่มื้อนี้ เว้าอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ละ แต่ละมื้อ เมื่อวานนี่ก็กินกับลูกอยู่เมื่อวานนี่ มื้อนี้ลูกบ่มาก็เลยกินอยู่ผู้เดียวมื้อนี้ กินข้าวนำกันครับ ลาบเทาเนาะ ลาบเทา ผู้ใดบ่เคยได้กินลาบเทาก็มาเด้อครับเด้อ ที่วัดป่านาดูน วัดป่านาดูนเนาะ หลายอย่างหลายแนวครับ แนวกินมื้อนี้ครับ <coughs> แซ่บครับ ลาบเทาบ่ได้กินโดนแล้วแซ่บครับ ลาบเทา ติบข้าวกับติบบักใหญ่นะครับ ติบข้าวมากินนำกัน <coughs> นี่เนาะครับ เพิ่นให้เมื่อคืนนี่ แอดก็เขียนไว้ 85 เนาะ 85 58 ซื้อกลับเนาะครับเนาะ คือที่ซื้อบนซื้อล่างก็อยู่กับดุลพินิจแต่ละบุคคลเนาะครับเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน ก็ที่ว่า 85 คือออกดูแท้ มันที่ว่าเนาะ บางเทื่อบางทีก็ออกต่องวดอยู่ก็มีเนาะครับเนาะ บางเทื่อบางทีก็ออกต่องวดอยู่ก็มี ฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน แอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ทั้งกินข้าวก็ทั้งมาบอกให้ท่านผู้ชมได้ฮู้เนาะ ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝัน ฝันได้จั่งซี้ล่ะ 85 58 แอดก็ว่าซื้อกลับ ซื้อบนซื้อล่างก็อยู่กับแต่ละดุลพินิจแต่ละบุคคลเนาะ ซื้อกลับซื้อขึ้นซื้อลง ครับ ช่วงนี้ก็กินข้าวครับ กินข้าวตอนเที่ยงเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเที่ยง มื้อนี้กินข้าวนำกันวันที่ 8 วันที่ 7 กุมภา เดือนกุมภาวันที่ 7 มื้อนี้ครับ กินข้าวผู้เดียวก็เว้าอยู่จั่งซี้ล่ะครับ แต่ละมื้อเนาะ กินอยู่ผู้เดียว ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ 85 58 เนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ 85 58 แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน งวดนี้ล่ะ ว่าฝันว่าปู่ จักแม่นปู่ใดล่ะ เป็นปู่ว่านี่ก็ว่าปู่เนาะ หรือปู่อยู่สถานที่วัดนี่ก็บ่ฮู้ หรือปู่เจ้าของก็บ่ฮู้ ฮู้จักแต่ว่าปู่อยากกินข้าว เพิ่นคันว่าเนาะ ขอกินข้าวให้เด้อมื้ออื่น เพิ่นว่า ก็เลยว่าปู่จักสิแม่นปู่ใดก็คาคุยแต่เรื่องเลขเรื่องหยังไปเนาะ ฮู้จักแต่ว่าปู่ เพิ่นก็มาบอกว่าปู่จั่งซั้นเนาะ คือปู่เพิ่นที่อยู่ในวัดในวานี่ก็บ่ฮู้ ฮู้จักแต่ว่าปู่ ก็เลยว่า เออ ตอนเช้าก็ไปขอส่วนที่เหลือจากครูบาอาจารย์เพิ่นเด้อ ซั่นดอก ถ้าหากตอนเที่ยงก็ไปกินนำกันอีกคาบสอง ก็เลยว่าจั่งซี้ พอดีเห็นจิโกเนาะ ก็เลยคิดว่าคงสิแม่น ก็เลยเอิ้นลองเบิ่ง ถ้าหากแม่นปู่อีหลีก็ให้มากินนำกันเด้อ ซั่น เห็นแต่อยู่ทางในเนาะ เพิ่นย่างมาอีหลีเนาะ ย่างมาเอานึ่งปลาให้กินก็แหม กินก็กินแหม ที่จริงก็เป็นนึ่งปลาจั่งซี้ ปิ้งไก่จั่งซี้ก็บ่กินเด้ ส่วนสัตว์ต่างๆ เนาะ ที่กินแต่แมลงจั่งซี้นะ แต่นี่ก็เอานึ่งปลาให้กินก็กิน ก็คงสิแม่นเนาะ บัดเทื่อเป็นจั่งบุญดีๆ ก็มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ครับ สุดท้ายนี้ขอให้มีโชคมีชัยนำกันตลอด งวดนี้เนาะ ทุกๆคนเนาะ ขอให้มีโชคมีชัยนำกัน โชคๆหมานๆ ขอให้สุขีสุขังสตังค์เต็มถงเต็มไถ่เนาะ เหลือใช้เหลือสอย วิดหนี้วิดสิน วิดโรคโควิด เพิ่นว่า พลานามัยแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงเนาะครับ เพิ่นว่าเนาะ อยู่ดีมีสุข ทุกๆคนเด้อ สวัสดีครับ